ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ตอนนี้แอดไนก็ อ่ะตัดเหล็กนะคะคือ
แล้วไฟอ่ะไม่แรงตรงนี้
ได้พี่กัปตันได้เอ็มร้อยแล้ว
ครับผม
ก็ เริ่มนะครับนะครับ
ดื่มน้ำก่อน ดื่มน้ำก่อน
แล้วเป็นคราวเดียวนะครับตอนนี้ มาแล้วนายวันที่มีปัญหาปิดเชือกไม่ได้แล้วตอนนี้
มัดเลย
บ่ได้ผม ปิดยากขนาดว่าเชือกนี่
ทำไมมันร้อนขนาดนี้
โอ้เป็นตัว L พอดีเลย ยอดเลยที่อยากจะเชื่อเลย
เออโอเคครับคลิปนี้ครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ
ทำไมมันร้อนขนาดนี้ขนาดผมมาสายแล้วเนี่ย หลายวันแล้ว
นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจุดจับปาดงด้วยนะครับ
ร้อนร้อนมาก
โดนเด็กจิ้มไปเสียแล้ว
เอาอีกแล้ว โอ้แอดไนจับทีไรเป็นเรื่องทุกทีเลย
แอดไน แอดไนโดนแล้ว
โดนอีกแล้วหลายอีกแล้ว
เด็กจิ้มเด็กจิ้ม
เหล็กจิ้มเหล็กจิ้ม
ในโพธิอีกแล้วเหรอ
มัน
เป็นอีกแล้ว
มันมีคมไง
แดดมันร้อน
ร้อนจังเลย ร้อนตับแตก เดี๋ยวหามุมที่ไม่ร้อนก่อน มุมนี้น่าจะได้นะ มันเอียงนิดนึงขาเล็ก ลองขาใหญ่มา ตรงนี้เครื่องร้อน หาที่ลงอยู่
เป็นอะไรกับตันเดินวนไปวนมา
หาที่ลง
มาหลังก็จับจองหลังนี่แหละ
บ้านไหม
มีค้อนตีไหม
ได้ไหม
มีค้อนตีไหม
กับตัน
ค้อน
กลับบ้านนะ หาที่ลง
ทางโน้นมีไหม
ได้ละ
พี่นายค้อนตีไปไว้ไหน
คอนตีบอกเห็นแล้วบอก ได้แล้วบอกคอนตีนะ
มุมนี้ย้อนแสงเนาะ
ยังไม่เห็นเลยบอก
เห็น
เห็นลางๆ
เอฟ ซี ครับก็ ลุยงานกันต่อนะครับ ครับผมก็ทุบเศษ เศษอิฐนะฮะ เศษอิฐที่เสียเสียก็เอาไปใส่ในขั้นบันไดนะครับ
เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยว
นะคะตอนนี้
รอช่างพง
ก่อบล็อกอยู่นะคะ
บอกนะเดี๋ยวเราค่อยจิบจับนู่นนี่นั่นให้
อ้าว
ให้แล้วนะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่นายตัดให้
เปลี่ยนใบใบตัดอะไรใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใบตัดปูนเหรอ
เอาไปได้หรอ เอาไปเปลี่ยนหรอ
เฮ้ยเจ๊ เดี๋ยวเลย
ไปปุ่นสีฝากบอสมง
ไปไหน
ฝากโหลดบอไหม
ลงเลยล่ะ
ทำงานส่งคลิปนะ ผมก็จะรอส่งปูนอยู่ตรงนี้นะทุกท่าน แถวแรกได้แล้วนะครับทุกท่าน
โอ้วันนี้ทำไมร้อนสุดๆเลย
ร้อนมากเลยวันนี้ สาเหตุที่ต้องเอาด้านนู้นก่อนเพราะว่าด้านนี้จะต้องส่งของนะ เอฟ ซี แต่เราก่อขึ้นสูงจะส่งของเข้าไปยากนะครับ
ส่งของเลยเหรอ
ครับ
ส่งของ
อ้าวได้แถวแรกแล้ว
นอนอยู่ห้องเดี๋ยวตอนบ่ายเข้าไปดู สายถึงเปล่า ถอดที่ยึดฝักบัวออกนะจี มันติดตรงที่ก่ออิฐเนาะ
โอ้ย เข้าไม่ได้เนาะ
ไม่ถึงบ่
อืม
ขอทุบออกเลยไหม หัวสว่านเข้าไปไม่ถึงนะจี ได้แล้ว
เอาตู้เชื่อมมา
ตู้เชื่อมเหรอ โอเค ผมเอาตู้เชื่อมให้ช่างโปก่อนนะสิ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟมิลี่นะคะจากทีพีคอฟฟี่ทีพีสกินนะคะเจลาหน้าเจลาน้ำซีต้นภาพและป้าแชร์นะคะ ช่องเพจสายพระศาสนาแฟมิลี่นะคะ ช่างพงก็ก่อฝั่งโน้นก่อนนะคะเพราะว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นการส่งของ
ปลั๊กไฟ
พวกเราเหล่ายูทูบเบอร์นะครับอากาศร้อนมากเลยนะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับ คนด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยหยิบจับของให้
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เป็นการอัปเดตนะคะ อัปเดต ทุกเวลานะคะ
วันนี้ก็